คุณรู้ไหมครับว่าตำแหน่ง CEO ที่พวกเรารู้จักกันในธุรกิจ สามารถแบ่งได้หลักๆสองประเภทก็คือ CEO ผู้ก่อตั้ง หรือ Founder CEO กับ CEO มืออาชีพที่ถูกจ้างมา หรือ Professional CEO คำถามก็คือ แล้วแบบไหนบริหารได้ดีกว่ากัน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งสองแบบ พร้อมตัวอย่างจากบริษัทใน Fortune ห้าร้อย อย่าง Apple Amazon Microsoft และอีกหลายเจ้าที่สำคัญ มีสถิติจริง มายืนยันว่า ใครรุ่ง ใครร่วง ในแต่ละช่วงของธุรกิจ สไตล์การบริหารของ Founder CEO Founder CEO ก็คือ CEO ที่เริ่มธุรกิจนี้ขึ้นมากับมือ เป็นคนที่มีเลือดของผู้ประกอบการอยู่ในตัว และพวกเขามักจะมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน กล้าลองของใหม่ รู้จักลูกค้าและสินค้าแบบ Insight ลึกๆ เพราะสร้างมันมาตั้งแต่ศูนย์ สไตล์ Founder CEO จึงเหมาะมากกับช่วงเริ่มต้นของธุรกิจ หรือช่วงที่ต้องการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ตัวอย่างชัดเจนคือ Steve Jobs ที่ Apple ตอนบริษัทกำลังแย่ Jobs กลับมากู้สถานการณ์ เปิดตัว iMac iPod และ iPhone จน Apple กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แต่ Founder CEO เองก็มีจุดอ่อนนะครับ เพราะบางคนก็ติดวิสัยทัศน์ตัวเองมากเกินไป ไม่ยอมปรับ ไม่ฟังใคร ทำให้บางบริษัทก็เสียศูนย์ เพราะเอาใจลูกค้ามากเกินไป หรือขยายเร็วเกินไปจนระบบไม่พร้อม Professional CEO หรือมืออาชีพที่โลกต้องการ เขาคือคนที่ไม่ได้ก่อตั้งบริษัท แต่ถูกจ้างเข้ามาบริหาร คนกลุ่มนี้มักจะมีประสบการณ์จากองค์กรใหญ่ จบ เอ็ม บี เอ ทำงานมาแล้วหลายที่ เก่งเรื่องของการจัดการ กระบวนการ และการบริหารทีมขนาดใหญ่ เหมาะกับช่วงบริษัทที่เติบโตจนเป็นองค์กรระดับโลก มีพนักงานที่เป็นพันเป็นหมื่นคน ต้องเข้า ไอ พี โอ ต้องคุมต้นทุน หรือมีบอร์ด มีนักลงทุนเยอะๆ ที่ต้องการผลงานแบบมีระบบ ตัวอย่างเช่น สัตยานาเดลล่าแห่ง Microsoft เขาไม่ได้ก่อตั้งบริษัท แต่เข้ามาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Microsoft ใหม่หมด เปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรให้เปิดกว้าง พุ่งเป้าไปที่คลาวด์จนวันนี้บริษัทมีมูลค่าเติบโตมากกว่า สิบ เท่า จาก สามแสนล้าน เป็น สาม ล้านล้านดอลลาร์ แล้วข้อมูลบอกว่าใครบริหารดีกว่ากัน มีงานวิจัยในกลุ่มบริษัท Fortune ห้าร้อย พบว่า บริษัทที่มี Founder CEO เป็นผู้นำ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัททั่วไป บริษัทที่มี Founder CEO มีสิทธิบัตรมากกว่าถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสิทธิบัตรเหล่านี้มีคุณค่าทางเศรษฐกิจมากกว่าด้วย Founder CEO ลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี และธุรกิจใหม่ๆ มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะพร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะเดิมพันกับอนาคต แต่ฝั่ง Professional CEO มีจุดแข็งที่ชัดเจนครับ ทำกำไรได้เสถียรกว่า คุมระบบการจัดการได้ดี ทำให้องค์กรโตแบบมีวินัย อย่างกรณีของ Starbucks ช่วงที่ Howard Schultz กลับมาคุมเอง หุ้นขึ้นเกือบ ห้า เท่า แต่พอเขามอบตำแหน่งให้ Professional CEO ที่เข้าใจแบรนด์ดี หุ้นก็โตต่อเนื่อง ตรงกันข้ามมีช่วงหนึ่งที่จ้าง CEO คนนอกมาแล้วไม่เข้าใจธุรกิจ ผลก็คือลูกค้าหายกำไรหด จนต้องกลับไปเชิญชูสกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และแบบไหนดีกว่ากัน คำตอบก็คือ แล้วแต่ช่วงเวลา ถ้าธุรกิจยังเล็ก ยังต้องบุกตลาดใหม่ หรือเจอวิกฤต Founder CEO มักจะตอบโจทย์ เพราะกล้าเสี่ยงและกล้าลองใหม่ แต่ถ้าบริษัทใหญ่ มีระบบ มีนักลงทุน มีผู้ถือหุ้น Professional CEO มักจะบริหารได้มั่นคงกว่า และสุดท้าย บางบริษัทเลือกผสมกันเลยครับ ให้ Founder CEO อยู่ในบอร์ด คุมวิสัยทัศน์ แล้วให้ CEO มืออาชีพเข้ามาดูแลการบริหารรายวัน Google เคยใช้สูตรนี้กับ Eric Schmidt และ Larry Page กลายเป็นช่วงที่ Google เติบโตสุดขีด สรุปก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือคนนอก สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเขามาจากไหน แต่คือเขาเข้าใจช่วงเวลาของบริษัทแค่ไหน และรู้ไหมว่าตัวเองต้องเติมอะไรให้กับองค์กร บางที ซี อี โอ ที่เก่งที่สุด อาจไม่ใช่คนที่สร้างบริษัท แต่เป็นคนที่พาบริษัทไปให้ไกลที่สุด